โอมสุวรรณรัชตังนาโคนะราชาชยสิทธิสุขังจะสุปฏิทิตัง อาสาวิภาสาสาสูบคอยเงินไหลมาหากูดังไส้ไหลแหลงคอยค่ำไหลมาดังนำแกงมาสมุดไหลขมาลิลุด ไหลขมาลิไหลไหลมาดอมคูไหลเหลือแหล่ดังเม็ดแห่และเม็ดทรายทั้งเมืองไตและเมืองคนทางมองบนในยานนำทำทำทำผู้ผาไหลขมาจะได้ออกอันได้เป็นยอดมหาอุดมอมนาโค สุวรรณังโอมติมัตติตังอิทังสวาหูม
กำคำว่ากำไรมันไม่มีขาดทุนหรอก เราใส่เป็นกำไรเป็นเคล็ดลับเป็นคำเรียกว่ากำไรกำไรแม้นค้าขายก็ต้องการกำไรทำอะไรก็ต้องการกำไรชีวิตนี่หมายถึงกำไรชีวิตนี่คือวิชาตำรับล้านนาจึงมาเสกกลางแม่น้ำโขงใครไม่เอารุ่นนี้เสียถือว่าเกิดมาเสียชาติเกิดนะครับเพราะว่าของนี้ไม่ได้ทำโดยง่ายและก็จะหมดเป็นด้วยนะครับ